ไทย
Oh yeah, this is wrong. วันนี้นะคะหนิงก็จะพามาดู ฟาร์มนะคะฟาร์มฟาร์มเอ่อปลานิลที่ อยู่ไอดาโฮเป็นฟาร์ม ปลาสดๆนะคะ ปกติแล้วที่นี่เขาจะกินอย่างที่หนิงบอกก็จะเป็นอาหารแช่แข็งทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น กุ้งหอยนางรมปลาอะไรก็แล้วแต่จะมาจาก ของที่ frozen เป็นของที่แช่แข็งมาทั้งหมดนะคะแต่วันนี้หนิงพามาดู อันนี้จะเป็นบ่อน้ำอุ่นนะคะ เป็นน้ำอุ่น เมื่อกี้ก็ได้ถาม น้องพนักงานนะว่าไอ้ตรงนี้กับตรงนี้ที่เขาสำหรับไว้ขายนะคะ เท่าที่ทราบตรงนี้จะส่งไปหลาย ๆ รัฐในอเมริกาเลย ไม่ว่าจะเป็น อ่าเท่าที่ทราบว่าก่อนอ่าน่าจะเป็นเท็กซัสนะคะแถวแคลิฟอร์เนียอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะส่งไปจะมีปลาทับทิมปลานิล นะคะ เยอะมาก แล้วก็เดี๋ยวเราพาไปดูบ่อ บ่อตรงนี้จะเป็นน้ำที่แบบว่า เหมือนว่า ปลาที่ไม่ได้ไซส์ที่ไม่ได้เกรดเขาก็จะปล่อยตรงไปลำธารตรงนี้ จะเป็นน้ำอุ่นทั้งหมดนะ แต่ว่า เขาบอกว่าถามเขาว่า เราจับฟรีได้ไหม เขาก็บอกว่าเจ้าของอ่ะ เราไปคุยกับเจ้าของเขาให้จับฟรีได้ เพราะตรงนี้เขาไม่ได้เลี้ยงอาหาร ไม่ได้อะไรคือปล่อยโตตามธรรมชาติ แต่ว่าเขาจะบอกว่าไม่อร่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันฟาร์มแม่พันธุ์ฟาร์มตัวใหญ่ ๆ กัน ว่ามี ตัวใหญ่ขนาดไหนนะคะ จริงๆก็เพิ่งเคยเห็นนะแต่ว่าปลาตรงนี้เยอะมาก เดี๋ยวเราต้อง มาสักวันนะคะ เป็น can catch for free ฮะ You're gonna make it someday. It's gonna be fun นะคะ อันนี้ก็จะเป็น บ่อน้ำที่ตื้นมากไม่ถึงไม่ถึงครึ่งแขนนะคะ แต่เขาก็เอาปลาแม่พันธุ์ไว้ตรงนี้นะ อันนี้เรามาดูปลา บ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ แล้วก็ไปดูไอ้คลองที่ที่น้องคนดูแลฟาร์มเขาบอกว่า จับได้ฟรี แต่ตรงนี้ก็คือขาย อันนี้ก็จะเป็นบ่อแม่พันธุ์นะคะทุกคน บ่อพ่อพันธุ์ ทุกคนมาแล้วจุดไคลแม็กซ์ที่หนิงชอบ ตรงนี้คือปลาที่ ตกเกรดไม่ได้เกรดไม่ได้ไซส์เขาจะปล่อยลงข้ามลำธารข้างๆฟาร์ม แล้วทีเนี้ยเขาบอกว่าจับได้ก็ฟรีเอาไปเลย เพราะว่าตรงนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้เลี้ยงอาหาร รสชาติก็จะไม่อร่อยเหมือนที่เขาเลี้ยง แต่สำหรับเราแล้วนะคะอีสานเรานะ นี่คือหนิงจะเอาไปหมักปลาร้าเดี๋ยวคลิปหน้าหนิงจะพามา ชมวิธีการตักปลาฟรีของฟาร์มนะเนี่ยเยอะมากค่ะ น้องๆก็ทวนกระแสน้ำไม่ไม่ตัวจะไม่ขนาดไม่ใหญ่มากนะคะ แต่จะเป็นไซส์ประมาณแบบเขาเรียกอะไรกำลังทอดอ่ะกำลังทอดกับส้มตำอะไรอย่างเงี้ย นะคะ จะเป็นไซส์กำลังทอดเลย
Oh shit, Manny.
เนี่ย จะเป็นไซส์ที่กำลังพอทอดประมาณ
Manny.
ประมาณนี้นะคะ ประมาณอ่ะ สามสี่นิ้วบ้านเรา เนี่ย โอ้ยเยอะเลย นะคะน้องตามซอกหินเดี๋ยวเราเอาสวิงมาตักกันนะ รอบหน้านะคะ รอบหน้าวันนี้ไม่ไม่สะดวกเพราะว่า ทั้งฝนเอ่ยทั้ง เยอะมาก โอ้
No.
เบิ้ล นะคะ เยอะมาก อันนี้ก็ฟรีนะ อันนี้ก็ฟรีนะทุกคนกำลังเล็กอะเอาไปแบบ เดี๋ยว summer นี้นะเรามาจับกัน ว้าวเยอะมากเลยโอเคทีนี้เราไปหาเจ้าของฟาร์มกันเนาะ
Damn it, not recording. Fuck.
Oh, the whole time?
No, from up, up there.
Jeez. Oh.
Shit. Oh my god. <laughs> Oh, no way over here.
Oh, sure.
<laughs>
Oh. Oh. ปลาเยอะมากนะคะ บ่อเพาะพันธุ์ปลานิลที่อเมริกานะคะ มีปลาทับทิมปลานิลคือน้องก็มาหากระแสน้ำที่มันไหลวนนะนะคะ แล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรมีออกซิเจนแล้วแบบเยอะมากๆเลยค่ะ I don't think this one for free.
No.
But why do people there so
There's only ones that live in the water between there and there, and here they see people.
No, but this one's still
But they, they cannot go into there.
You sure?
Yeah, they have Kate.
น้ำนี่อุ่นนะคะน้ำที่อยู่นี่น้ำอุ่นอืมอ๋อเหมือนเห็นลูกปลาดุกนะคะ like baby catfish นะคะเยอะมาก ตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้นอลังการแบบเนี้ยน้องเยอะๆน้องเยอะมากดูสิคะเยอะมากๆเลยโอ้ยยอกยอกจริงๆค่ะฟาร์มปลาสดนะคะ ที่อเมริกาหญิงอ้อยก็ตื่นเต้นนะ เพราะว่าที่อเมริกาเนี่ยมันมันไม่ได้แบบมีอะไรที่แบบสดนะ ถ้าปกติจะเป็นไก่ หมูวัวอะไรก็แล้วแต่ มันจะเป็นแช่แข็งซะส่วนใหญ่นะคะ ไม่ได้แบบสดๆอย่างนี้นะ แต่ว่าจะบอกว่าเนื้อปลาที่สดแล้วก็เลี้ยงอาหารควบคุมอุณหภูมิอย่างเงี้ย รสชาติอร่อยมาก เนื้อปลาหวานมาก ถ้าเทียบกับที่ไทยนะคะหญิงบอกว่าปลาสดที่เนี่ยอร่อยกว่าเนี่ยค่ะน้องๆเยอะมาก
Oh.
อยู่ได้ยังไงนะแน่นมาก เยอะมากๆค่ะ ทั้งที่อากาศข้างนอกหนาวนะ แต่ว่าน้ำที่น้องปลาอยู่อ่ะอุ่นนะคะ อ๋อ มันก็จะมีหลายไซส์นะคะ This is a baby one.
อ๋อนิดเลย
Yeah. อ๋อ มันก็จะมีหลายไซส์นะ โอ๊ย อันนี้จะเป็นไซส์เล็กลงมาอีกนะคะทุกคน The baby one. อันนี้จะเป็นไซส์เล็กออกมาอีกทีนึงก็เหมือนว่ารออนุบาลก่อน รอให้โตแล้วก็จับขึ้นอีกบ่อหนึ่งนะคะ พยายามเดินให้ดูให้สุดสายฟาร์มนะคะ คือคือคือแบบ ตื่นเต้นนะ แต่น้ำไม่ลึกเลยแล้วปลามันเยอะดูเหมือนจะจับง่ายด้วยนะคะ อันนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง ปลานิลปลาทับทิมนะคะที่นี่ บอกว่า วันนี้นะถึงก็เลยมาถึงแล้วก็นั่นแหละ What is that? There's a for free too, yeah. อันที่อยู่ อันที่อยู่จากนอกเน็ตนี่ก็คือ นอกจากข่ายเนี่ยนะคะ มันก็จะฟรีนะ เดี๋ยวเราคลิปหน้าหนิงจะพามาจับปลาฟรี ไปทำเอ่อปลาร้าปลานิลกันนะคะ
He he lonely, don't have no friend.
No, a lot. Oh, sure. That's a lot, isn't it?
Huh?
My God. I'm sure some in here they're not they're not like for sale. เราก็ไม่รู้นะว่า This is like the pool, right?
Yeah.
You think? Okay. นะคะ ทีนี้เราก็ไปดูบ่อที่น้องๆที่พร้อมจะจับขายแล้วนะคะ เรียกซาไม่กล้ากินเลย ไปดูน้องๆกันนะคะ บ่อที่เขาพร้อมขายว่ามันจะมีขนาดเท่าไหร่เราเลือกได้เลยนะคะว่า เอ่อ จะเอากี่ตัวขนาดตัวเท่าไหน แล้วก็เขาจะขายกิโลเท่าไหร่ตอนนี้ กิโลอยู่ที่สี่ดอลลาร์นะคะ ก็ประมาณ เอ่อไม่ใช่กิโลสิ พาวหนึ่งครึ่งกิโล ครึ่งกิโลสี่ดอลลาร์ก็จะประมาณร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ โลนึงก็อยู่ที่สามร้อยสี่สิบบาทนะคะหนึ่งกิโล แต่เนื้อสดมาก แต่ว่าแบบ ต้องลองนะอยากให้ลองว่าแบบปลาที่เขาเลี้ยงแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอุณหภูมิอาหารสัดส่วนที่ มีเกณฑ์กำหนดให้อ่ะ เนื้อจะรสชาติจะหวานแล้วก็อร่อย ไม่ไม่กลิ่นคาวปลาเนี่ยจะไม่ไม่เหมือนที่ที่บ้านเรา บ้านเราก็จะแบบ จะมีกลิ่นกลิ่นอะไรนะกลิ่นอาหารเม็ดที่ให้นะคะ แต่อันเนี้ยจะแบบ ค่อนข้างที่จะแบบเหมือนว่า พอถึงที่จะ เอามาขายแล้วเนี่ย เหมือนเหมือนเหมือนกับเขาว่าแบบอะไรอะเอามาแยกอาหารก่อนไหมให้มันน้องไม่แบบ ได้แบบเขาเรียกอะไรอะถ่ายออกให้หมดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันทางก็ค่อนข้างเละนะ แล้วก็ฝนตกหนาวด้วย เราไปดูกัน Let's go หนาวมากเลย
You take take card.
Uh, three dollars a pound.
Okay.
We'll get the big one.
Yeah, I know. Yeah, just because the two is a big one. I have a hundred bill. I don't know.
Do you take card? You guys take?
Card? Uh, only cash or check.
Oh,
So,
Oh, I got, I got, I got.
okay.
oh, okay. All right. So who I who I can talk to about go get the fish for free?
<laughs>
Uh, it's the owner. I have his card.
Oh, oh,
Call
Oh, you
okay.
you give me the card, right? Okay, thank you.
Five pounds. Uh, three dollars. Uh, it's gonna be twelve.
Oh, yeah.
Big one, huh?
Yeah, big one. อันนี้ twelve right? อันนี้สิบสองดอลนะคะ อันนี้สิบสองดอลสองตัวก็อยู่ที่ประมาณ เดี๋ยวนะ เป็นเงินบาทไทยเดี๋ยวนะ ตอนนี้ exchange อยู่ที่สามสิบห้า ตอนนี้อยู่ที่สิบสองดอลนะ เอาสิบสองคูณสามสิบห้า สี่ร้อยยี่สิบบาทนะคะ สองตัว four hundred twenty I give you fifteen.
We got.
Okay.
Okay.
เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นปลาที่พร้อมแบบจับขายนะ ใหญ่มากๆเลย That's a big one. น้ำอุ่นนะ
Uh,
โอ้น้ำอุ่นมาก โอ้น้ำอุ่นนะคะ น้ำอุ่นมากๆเลยนะคะไปทำปลาเผากันนะคะ สดๆ เนื้อจะบอกว่าอร่อยมาก เนื้อหวานมากนะคะ วันนี้เราจะทำเมี่ยงปลากันนะคะ อันนี้เราก็รอตอนทอนเดี๋ยวเราคลิปต่อไปนะหนิงจะมาเอาตัวเล็กอะไปทำปลาแดดเดียว แล้วก็จะเอาไปทำหมักทำปลาร้าปลานิ่มนะคะ That's cool.
สวัสดีครับ
I have a card for me for oh no no.
Oh, okay. Oh, how much you give me that? No.
Fifteen. I did. I give for him fifteen.
Oh, I give him tip. He not take. He not take tip.
You not take it yet?
No, just give him five for tip.
Five.
Yeah. Let us take video. No. <laughs>
Yeah.
Thanks.
Thank you so much.
<laughs> Yeah, thanks.
Yeah.
Bye.
Oh, it's my friend last name.
Yeah, there's many, many Mexican people last name. It's my friend last name too.
Oh. Oh.
It's my three friend last name.
What?
<laughs> Hernandez. Hmm.
So,
I'll make video of that too, huh?
yeah, because uh, uh, I eat a Thai fish and tilapia, the first one in here,
Hmm.
a lot of different because water, heat, everything. For this one, the maximum like stay like that every single time.
Yeah.
You saw Thailand, they go up and go down. So this have effect with this have meat, the you know, but this one better. I can tell. So now I love it.
เริ่มแกะปลาเลยนะ
All right, Mark.
อือฮึ
Mm. Young.
ซอส
Mm.
Peanut sauce.
I guess you don't want to make YouTube right back.
Wow.